โอ้ อุ้ย สวยอยู่ ยกมาเลย ไซส์อยู่นะแต่นี้อ้วนตับ ทุกคนดูปลา ในคลองนี้แต่ละตัวอ้วนทั้งนั้น โอ้ โอเคสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้ ก็ได้มาอยู่กับผมเซ้งนะครับทุกคน วันนี้ผมก็ได้มาตกปลาที่คลอง วันตะผิงต่อนะทุกคน ก็ EP นี้ผมก็จะมาเล่นเหยื่อสด ด้วยนะทุกคน นี่ จะเล่นอยู่คันนึง ก็ลองดูนะว่ามันจะกินหรือเปล่านะฮะ ก็ตั้งใจจะมาตีปลาช่อนนะทุกคน อันนี้ก็ ตอนนี้ปลาเริ่มกินแล้วนะทุกคน เวลาที่ผมมาถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่านะทุกคน 10 โมงจะถึง 11 โมงแล้วก็ปลาที่นี่ก็จะกินในช่วงเวลานี้นะทุกคน ช่วงเช้าผมเคยมาแล้วแต่ว่า มันก็จะกินดีไม่เท่ามาถึงช่วงประมาณ 10 โมงนะทุกคนก็ 10 โมง 10 โมงไปถึงช่วงเย็นๆก็จะกินดีนะทุกคน ก็เป็นสัดส่วนมากนะผมก็เลยจะมาเป็นเวลานี้ แต่วันนี้ก็ไม่แน่ นะครับทุกคนว่าจะ มีลุ้นขนาดไหนนะทุกคนก็วันแต่ละวันมันก็ ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเป็นหมายธรรมชาติเนาะมันจะกินก็กินมันไม่กินมันก็ไม่กินนะทุกคน ปลาพวกนี้มันก็ พูดอะไรไปคาดหวังไม่ค่อยได้นะทุกคน เอา ปลานิลมั้ง หรือว่าติด ใช้สองตะขอด้วยอ่ะ <laughs> ได้อะไรวะได้ถุง แล้วก็วันนี้ผมก็จะใช้เป็นเหยื่อไส้ไก่ด้วยนะดูลองดูนะว่ามันจะกินหรือเปล่านะไส้ไก่หรือว่ามันอาจจะไม่สู้ไส้เดือนก็ได้นะแต่ ก็อย่ารู้ว่ามันกินไส้ไก่หรือเปล่านะฮะ คันที่พี่เขยจะตกก็เนี่ยนะคันดากอน แล้วก็มาฝั่งนี้ อุ้ย จะลุก ฝั่งนี้ก็ใช้ไส้เดือนอย่างเดียวนะทุกคน แล้วก็ผมก็จะตีเป็นเหยื่อลำจะใช้เกี่ยวไม้ฟูมตะขอหนึ่ง แล้วก็จะเป็นไส้เดือนอีกตะขอหนึ่งนะทุกคน แล้วก็คันนี้ เมื่อกี้ผมเพิ่งตีไป ใช้ อะไรนะอ๋อไส้ไก่จะลืมละ ใช้ไส้ไก่ไปอันนึงนะ แล้วก็คันยาวฝั่งนี้ผมจะตีเป็นเหยื่อสดนะทุกคนลองดูนะ ว่าปลาช่อนมันจะเข้าหรือเปล่านะวันนี้ จะได้ลุ้นหรือเปล่านะครับทุกคน โอเคนะทุกคนวันนี้ก็มารับชมให้ถึง นาทีสุดท้ายนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทุกคน โอเควันนี้ก็มาลุยกันเลยนะถึงช่วงเย็นๆว่าวันนี้จะ พอได้ ตัวหรือเปล่านะฮะทุกคน จะขอต้มบนอันเจอ ก็จะขอ เอา อันนี้กูเพิ่งตีไปเอง เอา ได้แล้วกินคามือเลยเพิ่งตีไปนะเนี่ย ปลาวิ่งสวนมา เอา <laughs> ไม่ได้ได้ไงวะ
ปลาตะเพียน
เฮ้ย
เอาไหม
ฮะ
แต่เขากิน
เอาไซส์นั้นอะ ดูไปแล้วว่าแล้วเพิ่งบอกว่าหักหายละ คันหักนะทุกคน ก็ คือมันหักอยู่แล้วนะผมแค่แก้ไขมันซ่อมมัน ทีนี้มันก็หักไปอีก โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายหนึ่งแล้วนะทุกคนโอ้ยเฮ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 ้ยได้แล้ว อ๋อ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้หรือไม่ได้ เอาหลุดนะมัวแต่ถ่าย ตอนนี้มัวแต่ถ่าย ดึงเลย โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ ปลากินแล้ว โอ้ อุ้ย โอ้หลุด เฮ้ยไอตัวนี้ใหญ่ว่ะ เออ ใหญ่แล้วมันหลุดว่ะ ไอตัวเมื่อกี้ ยกไม่ค่อยขึ้นเลยนะ โอ้ทุกคนตอนนี้มันมาไซส์ใหญ่แล้วนะทุกคน ว้าว นี่ มาไซส์เกือบฝ่ามือนะไซส์4 นิ้วอ่ะ ตอนนี้มาเริ่มสวยแล้วนะ เอ้า ทำไมมันได้ปลาวะ
เอาเนี่ยว่าหลุด
<laughs> ทำไมมันได้ปลาเมื่อกี้หลุดนะ แต่เมื่อกี้เหมือนหลุดอ่ะ <laughs> แสดงว่าไม่หลุด ไม่หลุดแต่มันน่าจะพาไปติด แล้วก็ดึงออกมาได้นะ ได้ลูก ดูเวลามันกิน3 คันแค่3 คัน2 คน3 คัน2 คน ไซส์สวยเนาะ
ใหญ่เลย
เออไซส์สวยนะ ไปโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย ยีกดลูกกดลูกกดลูก
30 นาทีอุ้ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
กดคนแรงอ่ะ
ได้แล้วอ่ะ
น่าเสียดายว่ะ ได้ไหม ได้อยู่มั้ง
เบาๆอ่ะ
เมื่อกี้มันกดโคตรแรงเลยนะ
ได้
เออ มายกมา ยกสายยาวงั้นแหละ
เอาไหมเอาไหมเล็กป่ะ
เอาเดี๋ยวจัดการก่อนจัดการก่อนของกูกินแล้วว่ะ ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเคทุกคนตอนนี้ เป็นเวลาที่ปลากินมากเลยนะทุกคน โอ้ไอตัวนี้ไซส์สวยอ่ะ โอ้โหโดนแทงแล้ว ไม่มีผ้าตกปลาไม่ค่อยชอบใช้ผ้าเลย ยุ้ย
ไป
เดี๋ยวหลุดอีกเกือบไปแล้ว เกือบไปเกือบไป ไม่ร้อนหรอวะ อยู่ฝั่งนี้ดี หรือว่าเอาปลาล่มก็ได้เนาะ ลงปลาทางนี้ อ๋อลงปลาทางนั้นมันก็ตีไม่ได้ดิ ยังไงต้องมาทางนี้แหละ ถ้าลงปลาไปทางนั้นนะมันตีไม่ได้ โอ้กดเลยใช่ไหม
โอ้ไก่เลย
ใช้สวยไหม
เล็กบอกว่าเบา
มีน้ำหนักไหมมีน้ำหนักไหม
หายเลย
เออใช้สวยอยู่ อ่ะยกมาเลย เออใช้สวยใช้สวย อุ้ย นี่ทุกคนใช้สวยอยู่ไหม กดเร็วกดเร็วกดเร็ว <laughs> โอ้ยตัวนี้กดโคตรแรงอ่ะ เอาของใส ใสสวยอยู่ เชื่อ โอ้ตัวแค่นี้กดโคตรแรงนะ ไซส์3 นิ้ว เอ้ยทำไมกูไม่เห็นวะ
เอ้ย
อ๋อ
ติดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเล็งๆแล้วเนี่ย
เออโอ้ยตัวนี้ โอ้ยติดต่อเหรอวะ
ใหญ่ อุ้ยอันนี้ก็เด็กแล้วโอ้โห
อันนี้ติดต่อเปล่าวะ เฮ้ยมันโคตรเหมือนมีน้ำหนักเลย
มาตื่นมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่
ไหลกินอีกวะ
มันพาไปพัน อะไรของมัน
สายมือเนี่ย
ไม่เป็นไร ดูแค่ปลายคันอย่างเดียวแหละ เอ้าได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่ามันมีไซส์ประมาณไหน มันกินตอนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยไม่เห็นเลย โอ้ยตัวนี้ไซส์สวยอยู่ โอ้ เฮ้ยอย่าไปชนอย่างนี้ ไซส์สวยนะ นี่ไซส์4 นิ้ว โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็น เวลาบ่าย 2จะถึงบ่าย 3แล้วนะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนดูนะ รอยน้ำที่เป็น ที่มีหญ้าตรงนู้นนะ ที่อยู่ฝั่งตลิ่งนะทุกคนดู จะเป็นสี เทาๆหน่อยนะเทาๆกับสีเขียว ถ้าที่สีเขียวข้างบนนี่ก็คือ มันเป็นรอยที่น้ำไปไม่ถึงนะ ข้างล่างนี่คือน้ำท่วมหมดเลย สภาพไม้ก็ ตรงนี้นะตรงนี้เป็นหมายฟรีนะทุกคนใครอยากมาก็มาได้นะฮะ หมายฟรีตกได้ตลอด แต่แค่มาแล้วอาจจะเจอคนที่เขามาหว่านแห แค่นั้นเองนะทุกคน อาจจะโชคดีหรือ โชคไม่ดีนะทุกคน แต่ผมมาตกนี่ก็ คนเขาก็มาตกเขาก็มาหว่านแหที่นู่นที่มีเกาะกลางตรงนู้นนะ ผมตกตรงนี้ก็กินอยู่นะทุกคน เอารถจอดบนนี้นะทุกคนเผื่อฝนตกนะ ลุ้นกันเลยนะว่าอีก2 ชั่วโมงจะได้สัก เพิ่มสัก กี่หางดูนะทุกคน โอ้ ไอตัวนี้
ใหญ่จริงด้วย
โคตรเลยอะ
ปลาดุก ปลาดุกว่างมาเนี่ย
ปลาช่อนปลานิล น่าจะปลานิลปลานิล
แต่ว่าเกี่ยวข้องมาแล้ว
<laughs> น่าจะใช่วะ น่าจะเกี่ยวท้องอะ อ๋อเกี่ยวปาก ไซส์อยู่นะตัวนี้อ้วนตับ ทุกคนดูปลา ในคลองนี้แต่ละตัวอ้วนทั้งนั้น โอเค นี่ทุกคน ผมได้แล้วนะปลาดุกตัวหนึ่ง
จริงด้วย
ฮะ
มันดู
เออ
แต่บัวหวานเลย บัวบาบัว กระป๋าได้
เฮ้ยคนผมได้ปลาดุกแล้ว โอ้
โอ้ยตัวใหญ่เลย
ยทุกคน ได้ปลาดุกอีกแล้วนะทุกคน
อ้วนเลย นี่
ฮะ <laughs> มันดุเหรอ ใช่ป่ะ
โอ้ใส่หมวก
นี่ทุกคน ผมได้แล้วนะปลาดุกไซส์เท่าแขน
ทำเองด้วย
<laughs>
เยี่ย
ปลาดุกมาตัวหนึ่ง
ใหญ่ยิบหายเลย
ปลาดุกมาตัวหนึ่งร้อนเลยใช่ไหม
ขนาดไหน มันไม่เท่าไหร่
ใช้ได้ใช้ได้อันนี้อ้วนอยู่โอ้โหอ่ะ นี่ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงแล้วนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้อง เก็บของ ที่จะกลับบ้านได้แล้วนะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้นะมืดแล้ว นี่เลยที่เราตกปลากัน
เดี๋ยวอยู่นี่แหละปลา
โอเคเดี๋ยวจะให้ผลงาน ของวันนี้ ให้ดูนะ
ได้เยอะอยู่
ว่ามันได้สักประมาณ
ผมมาประมาณ11
กี่หาง
โมงไง ชัดเบ็ดอย่างเดียวไม่ได้ถ่ายเลย ได้ดีนะ ชัดเบ็ด อันเล็กๆนี่ปล่อยหมด เพราะเดี๋ยวอ้างมันร้อน โอ้ โอ้
<laughs> โอ้
จะเยอะจะเยอะเดี๋ยวผมก็ก่อน
นี่ประมาณนี้
ไม่
นี่ทุกคน ผลงานของวันนี้โอ้ วันนี้ได้เหียบ้านตัวไหน นี่นะฮะ ผลงานของวันนี้ก็ได้เป็นปลาดุกเท่าแขนตัวหนึ่ง แล้วก็นอกนั้นก็เป็นปลานิลล้วนๆเลย
อะไร เนี่ย
อันนั้นน่าจะเป็นรอยแผลมั้ง ใช่ มันเป็น น่าจะไปกัดกันมั้งนะ โอ้ วันนี้ หมานอยู่นะทุกคน ผลงานของวันนี้ครึ่งวันนะ มาที่เที่ยง ถึงเย็น นี่นะก็ตอนนี้ก็ผมกลับแล้วนะมีพี่เข้ามาวานแหนะเนี่ย ก็ นี่เลย เขากำลังจะ ลง แหกันนะทุกคน นี่วันนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ก็จะมืดแล้ว โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ ผลงานก็เป็นที่น่าพอใจนะครับทุกคน วันนี้ก็ต้อง ตอนนี้กลับแล้วนะ วันนี้ก็ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับทุกคนลาแล้ว เจอกันใหม่ใน EP หน้านะฮะว่าจะไป ลุยกันที่ไหนนะช่วงนี้ผมก็อาจจะมาที่นี่บ่อยนะทุกคนแต่ก็ลุ้นนะว่า ก็เดี๋ยวผมก็จะไปหาที่นะว่าจะไปลงกันที่ไหนนะฮะวันนี้ก็แค่นี้แหละเก็บของแล้วไป กลับบ้าน เจอกันใหม่ใน EP หน้านะฮะบายละ